สวัสดีครับ หลาย ๆ คนอยากรู้ว่าคนนี้คือใครสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นผู้หญิงที่ผมรักมาก เขาคือป้าของผมเองครับ ป้าไข่ครับ เป็นพี่สาวของแม่ผมเอง ป้าไข่เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กมากนะครับนะ เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเล็ก ๆ เลย เพราะว่าแม่ของผมไปทำงานที่กรุงเทพครับ และป้าคนนี้ก็เลี้ยงผมมา เติบโตมาเป็นคนดีในสังคม ที่หลาย ๆ คนเห็นผมช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าครอบครัวผมจนครับ ในวันที่ผมมีตังค์เริ่มมีตังค์ผมก็เก็บตังค์ได้ แล้วก็เอาเงินมาสร้างบ้านให้ป้าผมครับ ป้าผมดีใจมากวันนั้น แกดีใจมาก แกบอกว่าสร้างบ้านหลังใหญ่จังเลย หาเงินมาจากที่ไหน ผมบอกว่าขนาดป้ายังเลี้ยงผมได้เลยนับภาษาอะไรกับบ้านหลังแค่นี้ วันนี้ผมทำได้แล้ว ป้าผมมีความสุขมาก เดินทัวร์ใหญ่เลยครับทุกคน ป้าไข่เป็นคนน่ารักครับ ทัศนคติดี แล้วก็เลี้ยงผมมาไม่เคยตี ไม่เคยตีเลยครับ ตั้งแต่เด็ก แต่แกจะมีบ่นนิดหน่อยนะครับ ว่าอย่าใช้ตังค์เปลืองนะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีตังค์ครับ ผมจำได้เลยวันนั้นผมไม่มีเงินไปโรงเรียน ป้าไข่ให้เงินผมแค่ห้าบาท แต่ผมสามารถไปโรงเรียนได้ แต่ผมต้องอดข้าวเที่ยงนะครับ ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคน ผมบอกว่าผมอิ่มแล้ว ขณะที่เพื่อนๆบอกว่าให้ไปกินข้าวเที่ยง ผมบอกว่าผมอิ่มแล้ว เพราะเพราะว่าผมไม่มีตังค์ครับ เพราะว่าป้าไข่ให้เงินไปห้าบาท แต่พอกลับบ้านมาป้าไข่ก็ทำกับข้าวให้กินครับ ผมมีความสุขมากตอนเย็นที่ผมเลิกโรงเรียนมา วันนี้ผมทำได้แล้ว ผมทำบ้านให้ป้า ให้แม่ ให้ครอบครัวของผม ผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่ดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเกิดมาจากที่ไหน เกิดมาจากแห่งหนตำบลใด ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นคนจนหรือคนอะไรก็ตาม ดิวบอกได้เลยว่าเราสามารถสู้ชีวิตให้ดีได้ครับ ถ้าเราขยันอดทน มุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะมีวันที่ประสบความสำเร็จได้ ผมเห็นโมเมนต์ป้าได้มองดูสิ่งต่างๆ รอบๆตัวก็คือบ้านหลังใหม่ ผมมีความสุขมากในวันนั้น อะไรคือแรงขับเคลื่อนนั่นแหละครับ นี่แหละครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ คือแรงขับเคลื่อนของผม ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ลำบากมาทั้งชีวิตเลย แล้วผมก็สงสารเขา ผมอยากให้เขาได้อยู่ที่ดีๆ ได้กินอาหารดีๆ ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆ แล้ววันนี้ผมได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ป้าแล้วนะ วันนั้นจำได้เลยเดินเข้าช็อปลาคอสมีความสุขมาก ป้าได้แบบใส่เสื้อผ้าได้ใส่หมวกสวยๆ ผมบอกว่าให้ป้าแต่งตัวสวยๆนะ นี่คือบ้านของผมครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ บ้านของผมก็ทำจากน้ำพักน้ำแรง ผมหาตังค์มาเกือบสิบปี เก็บเล็กผสมน้อย เหนื่อยมากๆเลยทุกคน ไม่ใช่ว่าหาตังค์วันเดียวนะ หาตังค์มานานมาก แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย อันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของผมครับ ผมทำบุญเลี้ยงพระนะครับ แล้วก็เลี้ยงคนในหมู่บ้าน ผมมีความสุขมากๆที่ได้ทำนะครับ หลายๆคนที่ติดตามก็จะได้ดูตามคลิปวิดีโอ เห็นไหมครับ รอยยิ้มของป้าผมในวันที่เขาไม่มีวันนี้ เขาได้มีความสุขมากกับหลานคนนี้ ผมขอตอบแทนคุณป้าไข่ของผมที่น่ารัก แล้วก็เลี้ยงผมมาเป็นคนดีในสังคม และนี่นะครับนะ ผมก็ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับนะ มีความสุขมากๆ ได้เลี้ยงพระ ได้ทำบุญ ได้เลี้ยงชาวบ้านนะครับ มีความสุขที่สุดในหัวใจเลยครับ พี่ๆ ใครติดตามผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับนะ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับนะ แล้วผมก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาคุยกับให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับ สุดท้ายแล้วผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด เขาดูแลผม เขาป้อนข้าวป้อนน้ำผม ไม่ว่าบ้านจะหลังคารั่วสมัยก่อน เขาก็ดูแลผมเป็นอย่างดีมากๆเลย เขาเป็นผู้หญิงที่สุดยอดมากเลยครับ ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่มีเงินมากมายมาเลี้ยงผม แต่เขาเลี้ยงด้วยหัวใจครับ และนี่นะครับนะ ก็คือบ้าน บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข ผมวันนี้ผมประสบความสำเร็จ ผมได้มอบรอยยิ้ม ให้กับสังคม ให้กับชาวบ้าน มีความสุขมากๆเลยครับทุกคน ได้เห็นรอยยิ้มญาติพี่น้อง มีความสุขหลาย น้องดิวเป็นคนอีสานครับ ผู้ใดบ่ฮู้กะ อยากสิบอกว่าน้องดิวเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ใดอยากติดตามอ้ายก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ มีความสุขมาก ภาษาไทยทั้งภาษาอีสาน ผมเป็นคนอีสาน ผมเป็นเลือดอีสาน ผมเป็นลูกชาวนา ผมภูมิใจมากๆ และสิ่งที่ผมภูมิใจมากกว่านั้น ผมทำได้แล้วครับ วันนี้ผมอยากสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความฝัน ให้ทำตามความฝัน วันนี้รอยยิ้มของป้าผม มันเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดเลยครับทุกคน มันเป็นรอยยิ้มที่ผมรอมานานถึง ยี่สิบเก้า ปี ที่ผมทำมันได้ และวันนี้ใครที่ติดตามผมติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องราวของผมมีเยอะมากมาย มากมายเขียนหนังสือได้หลายๆเล่มเลยครับ แล้วแฟนคลับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตผมก็เม้นถามมาได้นะครับนะ ว่าผมประสบความสำเร็จได้ยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกนะครับนะ แต่วันนี้ดูรอยยิ้มของป้าผมไปก่อน ป้าไข่ผู้น่ารักนะครับนะ รักมากที่สุดครับ คือคุณป้าคนนี้ในดวงใจครับ